ครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะ เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะไม่จัดรายการสดนะครับแต่ว่า จะส่งคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้นะเอาไปพิจารณา เอ่อสองเรื่องสั้นๆนะเรื่องแรกเนี่ยเรื่องคุณวิโรจน์ ซึ่ง ตัวแทนก้าวไกลสมัครสสเอ่อผู้ว่าจังหวัด กรุงเทพมหานคร ผมว่ามันน่าสนใจนะนะบังเอิญมันได้เลขหนึ่งพอดี ผมอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงนะ เอ่อเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ย คิดว่านะในบรรดาแคนดิเดตทั้งหมดเนี่ยแต่ละท่านก็ถือว่ามีความ สามารถมีประสบการณ์นะที่น่าสนใจ ในเรื่องวิสัยทัศน์เนี่ย ผมอยากจะเห็นวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ แล้วที่สำคัญคือพรรคก้าวไกลเนี่ย จริงๆเราต้องมองว่าอนาคตของการเมืองไทยเนี่ยนะหนีไม่พ้นที่จะต้อง ฝากเอาไว้กับพรรคใหม่ๆบ้าง เพื่อไทยนี่ก็ไม่แน่นะว่าจะไปถึงถึงจุดไหนอะเพราะว่านะคำขวัญที่ว่าคิดใหม่ทำใหม่เนี่ย มันก็เหล้าใหม่ในขวดเก่า กรอบทั้งหลายเนี่ยมันฉีกออกไปยาก ไม่ใช่ว่าเราไม่รักเพื่อไทยอะแล้วก็มาตรฐานเนี่ยก็ต้องถือยังไงก็ดีกว่าประยุทธ์ประวิตรดีกว่าประชาธิปัตย์นะ ดีกว่าทุกพรรคอื่นๆที่ผ่านมาที่ผ่านมา พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเพราะเวลามันได้พิสูจน์แล้วว่า นะ พวกนี้ใช้ไม่ได้ เอาง่ายๆประยุทธ์เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งในนามคสชเนี่ยสี่ห้าปีห้าปีกว่านะ มันก็ดึงพวกเนติบริกรพวกเทคโนแครตทั้งหลายเข้ามาช่วย หลายคนที่เคยทำงานกับคุณทักษิณนะ นะ อำนาจเป็นเสด็จเด็ดขาดถ้ามันสมองมันดีจริงเนี่ยประยุทธ์ก็ไม่ใช่คนที่จะใช้อำนาจ นะคนเดียวหมดนะเพราะมันไม่เก่ง มันไม่ใช่ผู้นำแบบคุณทักษิณที่รู้แล้วก็สามารถจะเขาเรียกว่าบงการทุกอย่าง บูรณาการเข้ามาด้วยกันมันมีแต่คำพูดกลวงๆประยุทธ์ นะผลงานมันจับต้องไม่ได้ คือมันบริหารแบบราชการ มันจะโทษประยุทธ์คนเดียวก็ไม่ได้ต้องโทษไอ้คนที่เข้าไปร่วมไอ้สมคิดสมเคิดทั้งหลายนะ มันใช้ไม่ได้ ถ้าคนเก่งจริงอ่ะให้ผมไปทำงานร่วมกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมก็เชื่อว่า บอกพลเอกประยุทธ์ในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ไม่รู้แต่ผมรู้เนี่ยเช่นด้านการศึกษาอย่างเงี้ยเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เอา แกก็ไม่ใช่คนที่ไม่รักบ้านรักเมืองอะไรอย่างนั้นนะ แล้วก็ไม่ได้ถือดีขนาดที่ไม่ฟังใครหรอกเพียงแต่ว่าต้องกล้าที่จะพูดให้ประยุทธ์ฟัง ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมรู้กว่ากว่าท่านก็แล้วกันนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อธิบายเหตุผลไปที่สุดแล้วไม่ขัดหรอก ปัญหาคือไม่มีฝีมือไม่มีวิสัยทัศน์ นะ นะโดยเฉพาะในยุคคสชนะฮะ พอมาเป็นรัฐบาลร่วมนะก็ต้องดูรายกระทรวงแต่ละคนเนี่ย สาธารณสุขก็ทำงานห่วย เกษตรที่ประชาธิปัตย์รับไปก็ทำงานห่วยพาณิชย์ รับทั้งเกษตรทั้งพาณิชย์แต่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยนะประชาธิปัตย์ ส่วนเพื่อไทยเองนะ มันก็เรือเวทีไปเยอะนะ เรือเวทีไปเยอะตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์ลงไปนี่ก็ เข้ามาแปดปีแล้วนะฮะ การเรือเวทีตรงนี้ นะคนที่มีประสบการณ์ก็แก่ไปนะคนรุ่นใหม่ก็ยังไม่ได้มีฝีมือไม่ได้แสดงอะไรมากมาย ก็แทบจะไม่ต่างจากนะก้าวไกล แต่โครงสร้างของพรรคเนี่ยมันยังมาติดแงกอยู่กับอะไรที่มันเป็น นะอย่างว่านะถ้าไม่ใช่ของใหม่เลยเนี่ยนะ ไม่มาสร้างกันด้วยอุดมการณ์มันก็จะกลับไปสู่อีรอบเดิมนะ เพิ่มเติมดีกว่าพรรคอื่นก็ตรงที่ว่าอาจจะมีประสบการณ์มีอะไร แต่ประสบการณ์อย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่พอละ วันนี้สังคมไทยต้องการอะไรใหม่ๆแปลกๆกล้าคิดกล้าทำและที่สำคัญคือ จะแยกการจัดการบริหารกรุงเทพ ออกจากภาวะ ทางการเมืองการปกครองของประเทศไทยไม่ได้ กรุงเทพมันเป็นอะไรมากกว่าแค่เป็นเมืองหลวงนะ มันมีความสำคัญหลายเรื่องแล้วมีภารกิจยิบย่อยในเชิงการเมืองนะอยู่เยอะ นะครับ ผมว่าปักธงให้ก้าวไกลเนี่ย บริหารกรุงเทพ ข้อดีในเรื่องความใหม่ในเรื่องวิสัยทัศน์การบริหารซึ่งผมเชื่อว่าพรรคนี้มีอะไรดีๆซ่อนอยู่เยอะ และถ้าชนะขึ้นมานี่นะมันจะเป็นการ ส่งสัญญาณไปในการเมืองระดับใหญ่มันจะยุบพรรคให้มันรู้ไป แต่อย่างน้อยสุดเนี่ยเป็นโอกาสให้คนรุ่นใหม่ก้าวไกลได้แสดงฝีมือฮะ ประเทศไทยได้ประโยชน์พวกเราได้เห็นนะราคาคุยพูดเก่งอย่างวิโรจน์เนี่ยบริหารประเทศขึ้นมาเนี่ย นะจะแก้ตัวเก่งหรือว่าจริงๆแล้วทำให้เกิดผลสมกับนะที่เราคิดว่าน่าจะเก่ง ผมว่าน่าสนใจพี่น้องกรุงเทพเนี่ยน่าจะไปทางนั้นนะครับส่วนอีกการหนึ่งครับเรื่องของปูตินนะ หลังจากมีการเจรจากันนะ แล้วก็ ทางรัสเซียเนี่ย ก็ดูเหมือนว่านะท่าทางเหมือนก็จะแผ่วๆลงอาจจะเลิกลดปฏิบัติการทางการทหารในแถบทางภาคเหนือนะแล้วภาค ตะวันตกเฉียงเหนืออะไรเงี้ย จริงๆก็คือ ไปไปไม่ไหวแล้วก็จะลดนะ ถอยตัวออกไปทางเบลารุสอะไรเงี้ยนะนะ เล็กน้อยแต่ว่า ทางด้านตะวันออกนะ แถวดอนบาสนะครับซึ่งก็คือสองเมืองที่เราพูดนะเมื่อคืน ดอนเนียสกับลักซ์อะไรนะนะ แต่เรียกว่าดอนบาสเป็นเป็นย่านที่เขาเรียกกันสองเมืองเนี้ย ซึ่งเป็นเขตที่ ปูตินเนี่ยได้มาวางรากฐานไว้แล้วคือให้กลุ่มแยกดินแดนซึ่งเป็นคนรัสเซียเชื้อสายรัสเซียเนี่ยเข้ามา ก็จะไปปักหลักอยู่ตรงนั้น แต่คนที่รู้จักปูตินเนี่ย นะบอกว่าอย่าไว้ใจเด็ดขาด แผนของปูตินเนี่ยไม่ใช่แค่นั้นแน่ๆ จะเอายูเครนให้ได้ จะเอายูเครนให้ได้เพราะมันไม่ใช่อยู่ๆมานั่งคิดวันนี้วันวานมันคิดมาเป็นหลายสิบปีนะ ที่จะผนวกรัสเซียให้กลายเป็น นะ เหมือนสหภาพโซเวียต ผมฟังการวิเคราะห์เนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันก็มีการวิเคราะห์ว่าครั้งนี้นะประเมินตัวเองสูงเกินไปมั่นใจตัวเองสูงเพราะภาพฝันเราเนี่ยนะเขาเรียกเป็น wishful thinking อะ ความคิดที่เต็มไปด้วยความปรารถนา แรงมุ่งมั่นเนี่ย บางทีมันก็ทำให้เราไม่ได้ดูรายละเอียด ผมยกตัวอย่างนะ จริงๆเนี่ย แม้เราเราจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งควรทำต้องทำแล้วมันมี สมมุติว่ามันมีจิตวิญญาณของ ของความชอบธรรมในการทำเช่น การจะยึดเอาสมบัติ ของบ้านของเมืองเนี่ย ในนามของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นของแผ่นดิน ซึ่งวันนี้มันตกไปอยู่ในมือของกษัตริย์อย่างเงี้ย นะ แน่นอนครับทรัพย์สินอันมหาศาลเนี่ยสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขาต้องปกป้องนะ และไอ้คนที่มันลุ่มหลงสถาบันกษัตริย์นะที่จริงๆเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ร้องนั่งนะ มันก็แก้ตัวให้สถาบันกษัตริย์ไอ้ด็อกเตอร์อานนท์อะไรพวกนี้โอ้โหมันเนี่ยไปเถียงกับน้องรุ้งอย่างเงี้ย ถ้าจะสู้จริงเนี่ยเราจะ wishful thinking หรือคิดเฉพาะในฝั่งเราไม่ได้นะ เราต้องศึกษาข้อมูลฝั่งตรงข้ามด้วยว่าไอ้ด็อกเตอร์อานนท์มันตอบว่ายังไง ไอ้ด็อกเตอร์อาร์มอะไรเงี้ยอีกคนนึงนะ แล้วก็อาจจะมีคนอื่นนะจุลเจิมอะไรเงี้ย แต่มันยังไงก็แล้วแต่มันเถียงประชาชนไม่ออกถ้าเอาข้อมูลสองฝั่งมากางปุ๊บแล้วถามประชาชนเนี่ย ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้มันมีความสำคัญมากมายอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แล้วไปใส่ชื่อของคนคนเดียวเนี่ยแปลว่ายังไงฮะ มันจะเอาไปอะไรไปกันนักกันหนาใช่ไหม เนี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่มีข้อมูลเนี่ยเรานะเจอคนที่มันมีประสบการณ์กว่าเนี่ยมันก็ต้อนเราเลย เพราะฉะนั้นแปลว่าจะไปรบเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม จะอาศัยแค่ความต้องการความปรารถนาอย่างเดียวไม่ได้ นะก็ต้องวางแผนให้มันละเอียด ปูตินเนี่ยหลงภาพตัวเองว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยแน่จะชนะแน่นอนนะพวกนั้นเนี่ยโอ้ยดอนบาสยังจัดการได้นะที่เหลือเนี่ยเข้าไปยูเครนเนี่ยคนมันจะยกไม้ยกมือให้การหานะกลับหาเป็นเช่นนั้นไม่ ก็มาเจอการต่อต้านแบบชนิดถึงพริกถึงขิง นี่การเจรจาวันนี้มันมาถึงจุดที่ นะหน้าตาของการเจรจาเนี่ยทาง ทาง เซเลนสกี้เนี่ยแกก็บอกชัดเจนว่าเรื่องเป็นกลางนะไม่มีปัญหาไม่ให้เข้านาโต้ก็ได้แต่ต้องประกันความมั่นคง ส่วนเรื่องเขตแดนนั้นนะ เนี่ย จะมานะแหมมาขีดเส้นเอาตามใจชอบมันไม่ได้นะ มันต้องเป็นไปตามหลักการสากล นะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะ ตัว ปูตินเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่จะมาคุมเขตที่มันเอาคนของตัวเองมามา คุมไปแล้วหรอก นะ มันไม่พอใจแค่นั้นหรอกที่มันถึงขนาดบุกมาเนี่ยวัตถุประสงค์คือจะเปลี่ยน แล้วขยายให้เป็นไปตามแผนคือพอได้ยูเครนแล้วปุ๊บก็จะไปประเทศอื่น นะ จนวันนี้นะฟินแลนด์นี่ จากเดิมที่นะคิดว่าไม่ร่วมนาโต้เนี่ยตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าน่าจะนะมีประชามติแล้วก็ น่าจะนะสมัครเข้าเป็นสมาชิกนะไม่ช้าไม่เร็วนี้ขณะที่ยุโรปก็ เยอรมันนี่จะเพิ่มนะ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะให้เป็น งบทางการทหาร คือเรียกว่านะเรียกว่าเพิ่มงบทหาร ทีนี้ทางรัสเซียเนี่ย ถ้าปูตินคิดอยากจะยึดนะจะขยายเนี่ย ก็ต้องเอายูเครนให้ได้ถ้าเอายูเครนได้ปุ๊บการจะรุกขึ้นไปเนี่ยชีวิตนี้ ถ้าปูตินจะจะหวังจะเห็นอะไรเนี่ย ก็ต้องทำตรงนี้ให้ได้ ซึ่งเล่ห์เหลี่ยมของปูตินเนี่ย ถ้าได้แค่ดอนบาสเนี่ยนะครับแล้วก็ฝังทหารอยู่ที่นั่นเนี่ยถือว่าไม่ได้ชนะจริง แล้วในการต่อรองเนี่ยวันนี้เนี่ยนะปูตินบอกว่าจะหยุดยิงชั่วคราวให้นะ อาหารการกินเข้าไปหาประชาชนได้และเปิดช่องทางสำหรับคนเนี่ยที่หนีออกไป มัน ลักษณะอย่างนี้ขณะที่มีการร่างข้อตกลงกันเนี่ยซึ่งข้อตกลงของทางเซเลนสกี้ที่จะเสนอไปแล้วจะยอมรับได้เนี่ย เชื่อว่าไม่ถูก กับยุทธศาสตร์หรือว่าไม่ถูกกับเป้าหมายของทาง นะไม่ถูกกับเป้าหมายของ ปูตินแน่ๆเมื่อเป็นดังนั้นเนี่ย นะการเจรจาหรือการร่างข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันย่อมไม่ใช่นะจุดสุดท้าย ไม่ใช่จุดจบ นะครับ แปลว่าเป็นแค่ภาพลวง ปูตินเนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยนะถ้าได้แค่ดอนบาสคุมแค่ตรงนั้นแล้วตัวเองเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามแล้วนะ เป็นจำเลยของโลก ความสัมพันธ์ นะกับชาวโลกเสียเศรษฐกิจพัง วันนี้ ก็ขู่ทางโลกตะวันตกว่า น้ำมันนี่ต้องจ่ายเป็นเงินเงินรูเบิลนะของรัสเซียนะนี่ปรากฏสัญญาเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นยูโรประเทศทางยุโรปเขาก็ไม่ยอมไม่ยอมรัสเซียทำไงได้ครับ มันเป็นไปตามสัญญาจะมาผิด แล้วลักษณะที่จะเป็นหนึ่งในประเทศมหาอำนาจโลกนะที่กลับมายิ่งใหญ่เคียงข้างยืนเคียงข้างอเมริกาและจีนเลย นะโดยการที่ทำตัวอย่างนั้นก็เสียไปแล้วเมื่อเสียไปขนาดนั้นเนี่ยกำลังพลที่เสียไปอีกอะ งบประมาณที่เสียไปหน้าตาที่เสียไปเนี่ย ปูตินย่อมจะไม่พอใจกับการแค่ถอยไปในจุดที่ดอนบาสที่ตัวเองคุมอยู่เนี่ย มันจะต้องได้มากกว่านั้น แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการใช้กำลังที่โหดร้ายป่าเถื่อนวันนี้เริ่มมีการขู่ ทาง ทางยุโรปแล้วนะว่าเฮ้ยถ้าให้อาวุธต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะทางอากาศเนี่ยวันนี้ตัวเองได้ทำลายศักยภาพทางนะกองทัพอากาศของยูเครนไปซะเยอะตามแผนแล้วคิดอย่างนั้นนะตามแผนแต่ตัวเองเสียไปไม่รู้เท่าไหร่ นะ ก็ขู่ทางยุโรปแต่ผมเชื่อว่ายุโรปก็ไม่กลัวเหมือนกันนะงานนี้เขาให้ไปแล้วแล้วก็จริงๆเนี่ยนะที่ต้องออกมาขู่อย่างนี้ก็เพราะว่ารัสเซียเนี่ยนะ โดนทำลายทั้งรถถังทั้งเรือนะทั้งเครื่องบินเนี่ยไปเยอะ นะ พลทหารก็ตายไปเยอะอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปูตินก็น่าจะต้องมีแผนชั่วนะใช้ความรุนแรงหนักขึ้น หนักขึ้น จะเป็นอาวุธเคมีไหม จะเอาลักษณะนะเครื่องบินระดับที่นะ ก้าวหน้าที่สุดเข้ามาถล่มจุดสำคัญให้มันราบไปหน้ากลองเนี่ย นะคนอย่างปูตินเนี่ย เมื่อเป้าหมายวางไว้แล้วเนี่ย วิธีการยังไงก็แล้วแต่ต้องไปให้ได้ แต่วันนี้มาเจอกระแสต่อต้านของชาวโลกหนักกว่าที่เคยคิดไว้ไม่ง่ายเหมือนตอนที่ทำกับจอร์เจียไม่ง่ายกับการตอนที่เท่ากับการไปผนวกแคว้นไครเมีย ก้าวต่อไปสำคัญจับตามองนะเราจะมาเล่าให้ฟังส่วนการเมืองไทยนะ ทางฝั่ง สถาบันกษัตริย์เนี่ย นะก็ออกมาตีกันนะเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมองเนี่ยนะโดยเฉพาะจุลเจิมเนี่ยออกมาต่อต้านเลยนะว่า นี่ประเทศไทยเป็นรัฐเดียวจะให้เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยมันไม่ดีหรอกนะไม่ควรจะทำ เนี่ยเนี่ยมันขัดขวางการกระจายอำนาจมันบอกว่าการกระจายอำนาจซึ่งเป็นไปตามหลักการประชาธิปไตยเพราะต้องการให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้อำนาจ ได้ควบคุมกลไกผลประโยชน์การเมืองมันอยู่ตรงนั้น ระบอบประชาธิปไตย มันหน้าด้านออกมากันและตีกันเลยนะว่าเนี่ย เออมันมันผิด ผิด หลักการเป็นรัฐเดี่ยว การเป็นรัฐเดี่ยวนะ คือเป็นประเทศหนึ่งประเทศเราตอนนี้เราก็แบ่งเป็นจังหวัดอยู่แล้วนะแบ่งเป็นจังหวัดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าให้ในจังหวัดเขามีการเลือกตั้งผู้ว่าของเขาอะไอ้ผู้ว่าเนี่ย คนที่ประชาชนเลือกก็ต้องรายงานตัวต่อประชาชน นะครับถึงเวลาครบสมัยมาปุ๊บก็เลือกตั้งใหม่เพราะต้องทำงานให้ดีไม่ใช่เป็นผู้ว่ารับคำสั่งจากส่วนกลางนะตัวแทนราชการราชการของกษัตริย์ ก็ทำตัวตามนโยบายที่สั่งกันลงมาคำสั่งของกษัตริย์ก็ลงถึงผู้ว่าปุ๊บก็ลงไปถึงนะครับนายอำเภอกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน มันเป็นเครื่องมือรับใช้นะ ส่วนกลาง ซึ่งไม่ใช่รัฐบาลเท่านั้นหรอก สำคัญที่สุดก็คือวาระของกษัตริย์โดยเฉพาะวันนี้ต้องการจะต้าน ขบวนการของกลุ่มก้าวหน้าที่ต้องการเปลี่ยนระบอบหรือว่าต้องการให้สถาบันกษัตริย์นั้นปฏิรูปตัวเอง มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าตราบใดที่ยังไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่านะเลือกตั้งระดับท้องถิ่นอย่างประจำสม่ำเสมอนะ ให้ประชาชนเรียนรู้ใครมันคดมันโกงอะไรรวมตัวกันไปต่อต้านไปตรวจสอบ นะไม่สร้างกลไกระดับจังหวัดลงไปเนี่ยไม่มีทางหรอกครับที่เราจะได้ประชาธิปไตยที่แท้จริง พอมันเป็นจังหวัดปุ๊บนี่ต่อไปเนี่ยนะใครจะมาสั่งผู้ว่าทุกจังหวัดไม่ได้เพราะผู้ว่าขึ้นตรงต่อประชาชนเป็นหลัก รัฐมนตรีได้แล้วถ้าเกิดมีการรัฐประหารมาเนี่ยผู้ว่าแต่ละจังหวัดก็มีสิทธิ์จะยืนว่าเฮ้ยเราไม่รับคำสั่งนายไม่ชอบทำอะไรเงี้ยมันทำได้แล้วถ้าเกิดหลายจังหวัดทำอย่างนั้นเนี่ยถามว่าไอ้คนที่จะขึ้นรัฐประหารเนี่ย มันง่ายเหมือนที่ผ่านมาไหม ที่ผ่านมามันง่ายครับเพราะกลไกระบบราชการ คนที่รัฐประหารเนี่ยพระราชาเห็นด้วยลง เซ็นลายมือให้คำสั่งมันก็เลยถูกต้องตามกฎหมาย แต่ถ้าเกิดนะมาจากประชาชน นะครับ เป็นคนในจังหวัดรักจังหวัดของตัวเองนะรับผิดชอบจังหวัดไหนรายได้น้อยก็ต้องพยายามสร้างรายได้ ให้จังหวัดตัวเองมีรายได้เพราะว่า เงินที่จะเอาไปใช้ในจังหวัดตัวเองนั้นก็ต้องย่อมควรที่จะมาจากส่วนสำคัญคือจากรายได้ในจังหวัดของตัวเอง ถ้าบางจังหวัดรายได้น้อยก็อาจจะได้เสริมจากส่วนกลางเอามาเกลี่ยกันฐานะที่เป็นรัฐเดียวเป็นประเทศเดียวกัน สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นและเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยและควรจะเป็นด้วยนะ นะแต่กากเดนศักดินาทั้งหลายเหล่านี้นะมัน <laughs> มันก็ออกมาต้านมาขวางเห็นกันชัดเจนครับ คือมันจะไม่ให้เป็นระบอบประชาธิปไตย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พรรคที่มีแนวโน้มที่จะ สู้กับนะคนเหล่านี้ ถึงระดับของโครงสร้างความคิด โครงสร้างของอำนาจ ก็คือก้าวไกลนะ ผมอยากจะเห็นเหมือนกันว่าก้าวไกลเนี่ยนะ ถ้าได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วจะเป็นยังไงนะนี่ฝากพี่น้องหน่อยกันแล้วกันนะวันนี้สั้นๆนะพี่น้องนะ ยังไงเนี่ยก็ยังให้กำลังใจพี่น้องนะครับ แต่ว่าผมบอกขู่ไว้เมื่อคืนนะว่าถ้าเกิดว่านะอยู่ๆเนี่ย นะถ้ามันมีปรากฏการณ์ใดๆที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไหนๆก็ต้องหยุดแล้วก็หยุดซะเลยวะเนี่ยนะอาจจะหยุดเร็วเนี่ยนะ ก็ถ้ามันมีเหตุนะ มันก็เกิดเป็นผลตามนั้นแหละนะครับแต่ว่าตามคำมั่นสัญญาเดิมเนี่ยจะอยู่จนถึงปลายปีนะวันที่สามสิบเอ็ด นะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ลืมเงื่อนไขนะครับว่าถ้าเกิด subscribers ถึง ห้าแสน เนี่ย ก็อยู่กันต่อลุยกันจนชนะนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่จัดรายการ ไม่รับหน้าที่อย่างเงี้ยแปลว่าผมไม่มีพันธะผูกพันที่ต้องมานั่งจัดรายการเนี่ย ก็จะช่วยด้านอื่นนะครับไม่ทิ้งหรอกนะครับบอกกันไว้แค่นี้นะครับบุญรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ